อัปเดตข่าวสพฐกระทรวงศึกษาธิการ วันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สพฐร่วมประชุมประสานภารกิจ สธครั้งที่ สิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ความปลอดภัยในโรงเรียน นโยบาย Zero Dropout เลขาธิการกพฐร่วมประชุมคณะกรรมการติดตาม เร่งรัดการดำเนินงานป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ครั้งที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองเลขาธิการกพฐพบปะให้กำลังใจ และมอบแนวทางการประชุมขยายผลการพัฒนาข้อสอบ วัดสมรรถนะความฉลาดรู้ ด้านการอ่าน วิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ หรือพิซซ่า ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รูปแบบออนดีมานด์ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา สพฐร่วมกับ ซี แอล อี ซี Bangkok จัดปฐมนิเทศครูอาสาสมัครสอนภาษาจีน รุ่นที่ ยี่สิบสาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ช่วยเลขาธิการกพฐเป็นประธานการประชุมออนไลน์ชี้แจงการดำเนินงาน พัฒนาของมูลนิธิสานอนาคตการศึกษา Connect อี ดี ในกลุ่มโรงเรียนโครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ จำนวน หนึ่งพันแปดร้อยแปด โรงเรียน ผ่านระบบออนไลน์ สพฐจัดกิจกรรมเพิ่มพูน สมรรถนะความฉลาดรู้ เติมเต็มความฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ด้านการอ่าน เรื่องป้ายประกาศในซูเปอร์มาร์เก็ต
อัปเดตข่าวการศึกษาก่อนใครต้องไกลโอเอข่าวสพฐ.